ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องน้ำแกงมาแล้ว น้ำแกงมาครับผมฝนก็ตกวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกมา เฮ็ดกินแบบแซ่บๆส้มปลาน้อย เอา เอาไม่ต้องให้ไหล <laughs> โอ้ยน้ำกระท่วมเว้ยเอา ไปยุพุ่นซะเอาไป <laughs> น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมนาผมเบิ่งดูพุ่นนะ เนอะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าน้ำแกง น้ำแกงมาแล้วครับผมนะเดี๋ยวผมปรุงกัน น้ำแกงน้ำแกงปีหกหกสิ เอา กินสดๆในน้ำละมือเนี่ย ฝนกระตก เอาตกกระตกมา เออ อยากตกกระตกมารด ไม่ต้องเอียงมากมายแล้วพี่น้องเนาะ เอาเอาอย่างอีกบ้าเนี่ยบักพริกบักพริกบักพริก บักพริกนี่เอาไว้กลับ เอา บักพริกบักพริกบักพริกไว้กันกินกลับก็ได้ สุดท้ายขาดบ่ได้นะพี่น้อง ข้าวคั่ว ขาดบ่ได้เลยข้าวคั่วเนี่ย โอ้ เอา ส้มปลาน้อยเฮ็ดเองเนี่ยนะ หน้าเป็นคนเฮ็ด พอ เทลงไป เอา หอม ส้มปลาน้อยต้มหน่อไม้ เอาไปอยู่ทางในพุ่น <laughs> มาพี่น้องมา เปิดกล้องเขา โอ้ ของเขาอย่าขวมเด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญมานี่นะฮะนี่ เห็ดไข่กี น้ำใหม่ปรุงใหม่ บอกได้คำเดียววันนี้ไม่ต้องเอียงมากมายหรอก ตกได้ตกไปฝนเลย อืม เห็ดไข่ เมื่อนั้นผมตั้งคำถามกับพี่น้องดิ เห็ดไข่ เมื่อนั้นผมตั้งคำถามเข้าใจปะ มันซื้อเห็ดไข่บ่แม่นเห็ดผู้ใด นะอืม เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าเอ้า พี่จ้า คือมาถามพวกหนู <laughs> ผมไม่ได้ถาม มันซื้อเห็ดตะไคร่นะฮะอยู่บ้านผมเขาจะเอาห้องเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่เนี่ยมันเป็นการ อ่า แข่งคำจังเลยนะ โอ้แซ่บ จีงามๆเลย นั่นเป็นไร เวลาฝนตกติดต่อกันนะฮะหนักๆแบบนี้ สิ่งที่ตามมากับแบบนี้แหละพี่น้องนะครับทางบ้านผมเป็นแบบนี้ น้ำท่วม นะ เมืองเห็นได้เข้าเขาเห็นได้ไปด้อแด้ <laughs> เห็นได้ไปยอดเขากันเลยนะ ก็ว่ากันไปนะพี่น้องนะแต่ว่ามันหักท่วมมาโดนครับผมนะฮะมันจะท่วมช่วงนี้แหละ นะ อืม เขาเริ่มจานแล้วอืม คือจานวะอืม เขาเริ่มเหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยมันถึกน้ำ เริ่มว่าฝนตก <laughs> อืม เฝ้ากินเฝ้าอินอยู่ตุนตากล้องมือ <laughs> ตากล้องสู้วะ สู้อยู่วะ เนี่ย เดี๋ยวนี้เอาค่าแรงไปเลยบวกพิเศษห้าร้อย <laughs> ติปพิเศษห้าร้อย <laughs> ไม่อย่างมากมายหรอก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน เป็นที่ร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายแล้วพี่น้องนะฮะก็ ตกได้ตกไปฝนก็ได้นะฮะเฮาหามันบ่ได้นะ แซบก็แซบไปนะฮะมันต้องอยู่นำกันได้ความแซบกับ สภาพอากาศ ถึงแม้ว่าสภาพอากาศมันสีเลวร้ายสักปานไหนพี่น้องนะฮะมันก็บ่สามารถที่จะมาต้านทานนะฮะความหิวความกระหายของผมได้นะฮะความแซ่บความม่วนซื่นโฮเซลแบบนี้มีทุกมือทุกเว้นครับผมติดตามไปนะฮะพี่จ่าพาชิมครับผม บ่ต้องอย่างมากมายดอกสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องพี่นึงครับผมสวัสดีครับ